สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และเราก็อยู่กับเกม CookieRun Kingdom กันอีกแล้วนะฮะ ก็วันนี้เนี่ย CookieRun ได้มีอัปเดตเนาะเป็นอัปเดตแพทใหม่นะฮะ ก็มีการ collab กับโซนิกด้วยนะฮะ ซึ่งคุกกี้ที่มีเพิ่มเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกันเนาะก็เป็น คุกกี้โซนิกแล้วก็คุกกี้เทลแล้วก็คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์นะฮะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชาเป็นเจ้าตัวนี้เลยฮะ เป็นน้องกระต่ายเนาะ เป็นคุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์นะฮะ ก็จะเปิดทั้งหมดราวๆ 70,000 เพชรด้วยกันเนาะ ส่วนไอ้คุกกี้โซนิกกับคุกกี้เทลเนี่ย มันจะต้องไปเล่น กิจกรรมของโซนิกเนาะ ต้องเอาเหรียญเนี่ยมาสุ่มวงล้อนะฮะ สุ่มแล้วก็เอาไปแลก อันนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวไว้คราวหน้าเนาะ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มให้ดูนะฮะ แต่เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปลุยกันที่ ตู้นี้ก่อนเลยนะ ผมก็จะเปิดทั้งหมดราวๆ 70,000 เพชรละกัน ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้อะไรกันบ้างนะฮะวันนี้ ก็เกิดพร้อมแล้วแล้วก็ไปครับผม ของฟรีแบบน้ำจิ้มไปก่อน 1 ตัว ของฟรีก่อน ของฟรีก่อน มาไหมของฟรี ไม่มา โอ้นางฟ้า ตั๋วฟรีปกติจะโชคดีนะ ผมบอกเลย ปกติจะโชคดีนะฮะ ตั๋วฟรีอ่ะ เอ้ยตาแดง
Nope.
มาแล้วนักสำรวจ จัดก่อนไปเลย10 โลใหญ่ของฟรี วันนี้ลางเริ่มมาแล้ว แปลกๆแล้ว วันนี้แปลกๆแล้ว มาแล้ว3 เศษนะฮะ มาแล้วแปลกๆแล้ว อ่ะ 3,000 แรกนะฮะ เป็นเพชรเนาะ 3,000 แรกฮะ ไปฮะ โอ้ 3,000 แรกก็มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว 3,000 แรกมาแล้ว 2 ตัวปะ โห ตัวเดียว กระต่าย cutscene ขึ้น cutscene ขึ้นเป็นกระต่ายเลย กระต่ายเร็ว เปิดสวยๆหน่อย ให้มันแบบเข้า rate สักครั้งนึงเถอะได้ไหม
Nope.
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ตัวนี้ แบล็คเบอร์รี่ กระต่ายบนดวงจันทร์ มา ตัว2ฮึบ กระต่าย
Oh, hell no!
โอเค โอเค โอเคอยู่ ปลอบใจตัวเองว่าโอเค อย่างน้อยผมก็มีความคิดที่กำลังจะปั้นเจ้าตัวนี้ หมดแล้วใช่ไหม โอเคฮะ มิ้นช็อกตัวแรก หลุดเลท ต่อ เริ่มแล้ว ผมว่าวันนี้เนี่ยดวงไม่น่าจะโอเคนะฮะ ผมว่าวันนี้ดวงไม่โอเคว่ะ เพราะว่าเกมมันหลุดอะ โหเก็บเศษอีกแล้วไม่ชอบเลยอารมณ์เนี่ย อารมณ์เก็บเศษเนี่ย ไป โอเคพ่อมด โอ้โหไม่ได้เศษด้วย ผมว่าถ้าเกิดผมเกลืออีกครั้งเนี่ยผมจะต้องไปเปิดตั๋วฟรีแล้ว โอเคกระหารตัวเดียว กระหารตัวเดียว
Nope.
เศษโซพิก4อัน อ่ะผมว่าเดี๋ยวเราไปขั้นเวลากันดีกว่าฮะเราไป ขั้นเวลากันดีกว่า ขั้นเวลาอันนี้ตั๋วฟรีนะฮะอันนี้ตั๋วฟรีในตู้ฟรี ตั๋วฟรี ตั๋วฟรีตั๋วฟรีตั๋วฟรี ตั๋วฟรีตัวเดียว ถ้าตั๋วฟรีมันออกเนี่ยผมว่าโชคดีมากเลยนะ มาฮะ ตั๋วฟรี นี่ผมยังไม่ได้สักตัวเลยนะ ออกเป็นอะไรอะตั๋วฟรี อะไรก็ได้ขอแค่ ได้ใช้งานพอใจแล้วเพราะว่านี้มันตู้ถาวรนะฮะไม่ได้ตู้เลทเนาะ ตัวท้ายเลยว่ะ ตัวท้ายเลยว่ะ ตัวท้ายว่ะออก ฮะ อ๋อน้อง เฮ้ยตัวนี้ใช้ผมอัพอยู่ตัวนี้โอเคโอเค อัพดาวด้วยโอเคโอเค เพราะว่านี้มันตู้แถมไงอันนี้โอเคอันนี้โออันนี้โออันนี้โอ โอเคพอได้พอได้ปลอบใจตัวเองแหละ มันเหลือได้ตั๋วใบเดียวแล้วนะฮะผมจะกดแล้วก็ skip เนาะ เรือโหอันเดิมเลย เจ้าหญิง skip เลยไม่ดู เกลือ โอ้โหนึกว่าออกโอ้โหออกไปรุ่น3นะฮะ จบเลย อ่ะที่เผลอ พ่อมด เอามันออกไปจากเกมได้ไหม โอเคได้น้องคาเฟ่มา ไม่อยากจะพูดคำนี้นะ ไม่อยากจะพูดคำนี้นะแต่ว่า ต้องพูดอีกแล้วอะระหว่าง1ตัวกับ1เศษอะไรจะมาก่อนกันฮะ จำได้ว่าไม่ได้พูดคำนี้มานานแล้ว ระหว่าง1ตัวกับ1เศษอะไรจะมาก่อนกัน เรามาดูกันฮะ ผมว่า เศษว่ะ ผมว่าเศษว่ะ ฮึบการันตีแน่ๆอันนี้คือการันตีแล้ว อันนี้คือเลทการันตีว่ะ ตัวเดียวเลยการันตี ไม่เอา เอาตัวมาก่อน โอ้3เศษหนังฟ้าทะเล มาละมาละ แหลกด้วย ออก
너도 쭉 좋아해?
yes เธอละชอบต๊อกไหม ฉันละชอบจังเลยแหละต๊อกต๊อกเนี่ย <laughs> มาแล้ว เป็น1ดาวเลยใช่ใช่นี่ไงจะ1ดาวแล้วเนี่ย เป็นการเปิดได้1ตัวปุ๊บจะ1ดาวเลยฮะนี่ฮะ
한 오 래 보름달 내일에도 보 름달.
เรียบร้อยน้องกระต่ายฮะ บนดวงจันทร์ได้มาแล้วฮะตัวแรกผมจะเปิดเอา1ดาวแล้วกันเอา1ดาวต่อเลยดวงกำลังมา ดวงกำลังมา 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 เรียบร้อยขอ2ตัวไป นี่ดวงมาแล้วดวงเริ่มมาแล้ว ดวงเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว นึกว่าตัวแรก นึกว่าตัวแรก ขอกระต่ายอีกสักตัวหนึ่ง จะได้เป็น1ดาว2ดาวนะผมว่าสัก2ดาว3ดาวเล่นโอเคหน่อย ไป
Huh?
เฮ้ยอันนี้เอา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  <laughs> นึกว่าหมึกเห็นไหมตีนทะเลนึกว่าปลาหมึกอ๋อฉลาม เอ้ยฉลามเอาอยู่ฮะฉลามเอาอยู่ อยากได้อยู่อยากได้อยู่น้องฉลามต่อดิดวงกำลังมา เริ่มแบบว่าเริ่มนี่แหละ Nope. โอเคไม่ได้เลยนะฮะเกลือ ต่อดีรออะไร โอ้โหแม่งเริ่มเกลืออีกแล้วว่าวันนี้แบบว่าที่จริงวันนี้เกลือมันก็เกลือนะ ถ้าหลุดเลทก็คือเกลือเยอะโอ้โหนี่เกลือเยอะแล้วเนี่ย โอเค มา อึบ โอเคมา โอ้2ตัว เอาต๊อกไปกินไป เร็วๆเอาต๊อกมาแล้ว เอาต๊อกมาล่อต๊อกต๊อก เอาต๊อกมาล่อน้อง มา ตัวแรกเลยฮะ แขนรับกระต่าย เย้1ดาวแล้วต้องการแค่สัก2ดาวพอแล้ว2ดาวแล้วกัน โอเคฮะได้มาแล้วตัว2โคตรลึกเลยฮะมา ออกอะไรเอ่ย
Oh, hell no!
เฮ้ย <laughs> จะพูดอีกกี่ครั้งนะว่าไอตัวเนี้ยไม่เล่น ต่อให้ได้อีก10ตัวก็ไม่เล่นไอตัวเนี้ย สุ่มสมบัติไปก่อนสมบัติไปก่อนสมบัติไปก่อน ที่เผลอฮึบ โอเคใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ โอ้โหวันนี้สูตรทีเผลอก็ใช้ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้เลยอ่ะคือแบบเศษออกแย่มากอ่ะวันนี้โคตรแย่เลยฮะ อุตส่าห์กดเงียบๆอุตส่าห์กดเงียบๆโอ้โหมันไม่ได้เลยอ่ะถ้าเกิดว่ามันไม่มีไอ้รุ่น3กระโดดมานะยังไงมันก็ไม่ได้ฮะ เนี่ยวันอื่นมันจะออกเศษนะวันนี้ไม่ค่อยออกเศษเลยวันนี้รู้สึกว่าออกแย่ๆนะ วันนี้รู้สึกออกแย่ๆนะ น้องกระต่ายชอบใช้ท็อปปิ้งอะไร คูไทม์ปะ ประมาณนี้ปะ โอ้มินช็อกกระต่ายโอ้โหเศษรัวๆไอ้ราสเบอร์รี่ก็จะอัพแล้วนะฮะ ตู้กระต่ายก็ต้องออกกระต่ายดิ โอ้พ่อมด พ่อมดรัวๆ ยังลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นก่อน
Nope.
โอ้ย เกลือ การันตีแล้วแหละอันนี้คือการันตีแน่ๆนั่นไงการันตีผมเดาออกเลยการันตี การันตีทันทีก็ต้องเข้า rate แหละเข้า rate แหละ เข้า rate เถอะนะขอร้องละ โอ้โห3ตัว อุ้ยถือว่าชดเชยเมื่อกี้ได้อยู่3ตัวเลยฮะวันนี้ไอโลนี้3ตัวเลยอะ ไป กระต่าย3ตัวติด จบ กระต่าย3ตัว ขอละ2ดาวก็พอใจแล้วล่ะ ออกกระต่ายนะกระต่ายนะกระต่าย3ตาดีเลยฮะ ตัวแรกตัวแรกฮะตัวแรก
Oh, hell no!
ไร้ประโยชน์เหมือนได้ common ผ่าน ตัวไหนประโยชน์ผ่าน โอเคได้1มาได้1แล้ว กระต่ายผมแสนเพชรได้มา3ดาวโคตรเกลือเกลือมากฮะแสนเพชรได้แค่3ดาวเองอะคือโคตรเกลือจริงๆฮะ กระต่าย กระต่าย
Oh, hell no!
โอ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่โอเคไอตัวนี้ก็เหมือนได้ common นะไปเถอะผ่าน ผ่านว่ะสรุปคือมี epic ตัวเดียวที่เหลือเป็น common epic ปลอม อ่ะเดี๋ยวเรามาเกลือสมบัติก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเปิดสมบัติล้างเกลือกันก่อนนะฮะ เราพักก่อน เปิดรัวๆมันจะเกลือใช่ไหมผมจะพักนะฮะ ผมจะพักมาเปิดสมบัติกันก่อน
Wow.
โอเคฮะห่วงยางเป็ด ไม่รู้ดีหรือเปล่า ถือว่าล้างเกลือไง โอ้ ใบเดียวก็ได้ แม่งดวงอยู่กับสมบัติอีก กำเลยนะดวงอยู่กับสมบัติเนี่ย ไป โอ้โหตัวเดียว ตัวเดียว สงสัยบนดวงจันทร์เกลือเยอะนั่นน่ะสิ มันเกลือใช่ไหมเข้าใจแหละ ดวงจันทร์มันมีแต่เกลือ ส่วนรวมแห่งเกลือโอ้โหดูดิ โอเคได้ผมจะเปิดอีกสัก3รอบนะผมจะเก็บไว้สัก 20,000 เพชรนะฮะ โอเคปะ เก็บไว้สัก 20,000 เพชรนะฮะ โอ้โหตัวเดียว แต่ได้กระต่ายมาก็พอควรแหละแต่ขออีกตัวหนึ่งได้ไหมอะตัวเนี้ย ท้ายฮะตัวท้ายตัวท้าย กระต่ายเด้อ โอ้โหไม่นะใครวะเนี่ยไม่ไว้ก่อนอ๋อลาเบอรี่ ผิดตู้ ผมเปิดผิดตู้ปะ อันนี้ผมกดตู้กระต่ายปะหรือผมกดตู้ ไหนวะเนี่ย โอ้ผิดตู้ฮะ มันอยู่ตู้นี้ มันออกไปตู้นี้มันผิดตู้ น้องออกผิดตู้ไม่ได้นะเนี่ย นั่นไงเกลือเลย ก
Nope.
ดยังไงให้รู้สึกว่าตัวเองกดผิดตู้ เศษก็มาน้อยนะกระต่ายแอบเกลือฮะผมว่าผมเปิดทีสุดท้ายแล้ว นั่นไงทีสุดท้ายพ่อมด โอ้ทีสุดท้ายก็เกลือเหรอเอาอีกสักอีปิบหนึ่งแล้วกันอะ อึ๊บ บ้านะ อย่าเกลือดิ
Nope.
โอ้ไม่นะ เศษก็ไม่ออกอ่ะมันเกลือมากเลยฮะหรือลองเปิดตู้ราสเบอร์รี่แม่งเลยเผื่อได้ โอเค ได้แล้วได้แล้ว โอเค มา ตัวท้ายนะตัวท้ายอ่ะอันนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะฮะที่ผมจะเปิดมาดูกันว่าตัวสุดท้ายจะปิดด้วยอะไร ปิดสวย หรือจะปิดแบบเกลือๆตัวท้ายแล้วผมจะเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะฮะ น่าจะ2ดาวนะฮะน่าจะเดาดู โอ้ยนางฟ้าทะเลวันนี้ออก6เศษเลยนะ อวยพรทีไรไม่เคยออกดีๆเลย กระต่ายไหม ปิดสวยฮะ ปิดสวยปิดสวยอ่ะถือว่าเป็นการปิดแบบสวยงามอันนี้น่าจะ3ดาวป่ะไม่รู้สิ2ดาว3ดาวแล้วมั้ง ประมาณนี้ โอเคฮะปิดสวยปิดสวย ปิดด้วยกระต่ายก็ถือว่าตรงเรทสวยแถมได้ นางฟ้าทะเลมาด้วยเนาะประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเพชรที่เหลือผมจะเก็บเอาไว้เนาะก็เฮ้ยมือลั่น สูตรมือลั่นไม่เคยจะได้เลย เอามันได้เหมือนเดิมเว้ย สูตรมือลั่นใหญ่ได้ทุกที โอ้โหว่าจะไม่เปิดแล้วนะเนี่ย เมื่อกี้ผมจะกดปิดไงกดผิดไปกดเปิดอีกรอบนึงฮะเอามาอีกหนึ่งเลย สูตรแกล้งมือลั่นทีไรมันออกทุกที แถมไงอ่ะ แถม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  ทุกคนเอาไปใช้ได้นะสูตรมือลั่นผมบอกเลย มาทุกรอบแถมเป็นอะไร แถมเป็น กระต่าย
Oh, hell no!
เฮ้ยขอกระต่ายได้หมาป่า แถมไงถือว่าแถม ได้มาเป็นเศษแทนโอ้โห ทีไหม โอเคพอแล้ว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 พอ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  พอแล้วพอแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว เก็บไปทำอย่างอื่นบ้าง ได้เป็นเอมาพอ เดี๋ยวเก็บไปทำอย่างอื่นนะฮะเก็บไปทำอย่างอื่น ลาก่อนโอเคผมนะก็จบกันไปแล้วสำหรับการเปิดกาชา คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์นะฮะซึ่งผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผิดหวังนะผมบอกเลยว่ารอบนี้ผมเกลือ ค่อนข้างเกลือเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปกันดีกว่าว่าผมได้ตัวอะไรไปบ้างเนาะก็รู้สึกว่าผมจะได้ไปหลายตัวเลยเนาะแต่ก็หลุดเลทไปเยอะเลยนะฮะรู้สึกว่าจะออกเป็นมิ้นช็อก1ตัวฉลาม อีก1ตัวนะฮะ แล้วก็จะได้มาเป็น แม่ชีเพชรทุรีนะฮะ1ตัว หมาป่าอีก1 sparkling ด้วยนะฮะ sparkling ด้วยแล้วก็เป็น ราสเบอร์รี่แล้วก็น้องพาเฟ่ ทับทีมด้วยฮะ <laughs> เกือบลืมได้ทับทีมมาด้วยนะฮะแล้วก็ที่เหลือเป็นกระต่ายหมดเลยเนาะรู้สึกกระต่ายจะมา3ตัวหรือ4ตัวก็ค่อนข้างเยอะนะแต่ผมหวังว่าทีแรกผมคิดว่าผมเปิดไป 50,000 ใช่ไหมแต่ผมกดไปจริงๆเนี่ยประมาณ 70,000 ป่ะน่าประมาณ 70,000 เลยนะประมาณ 70,000 เพชรนะฮะ 60,000 70,000 แหละคิดว่าน่าจะได้สัก3ดาวนะแอบเสียดายตัวสุดท้ายนิดนึงที่ออกมาเป็นหมาป่าเนาะถ้าเกิดว่าแถมมาออกมาเป็นตัวนี้ก็เป็น3ดาวตามเป้าแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าตัวที่หลุดมาเนี่ยยังเป็นตัวละครที่ผมเล่นอย่างเช่นน้อง คาเฟ่เป็นฉลามเป็น มินช็อกอย่างเงี้ยผมก็ตั้งใจจะอัพอยู่แล้วในอนาคตนะก็ถือว่าไม่แย่มากผมมองว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ปกติค่อนไปทางเกลือแล้วกันแล้วก็แถมวันนี้เนี่ยเปิดสมบัติ ได้คัมภีร์มี1เล่มด้วยก็พอได้แหละปลอบใจตัวเอง <laughs> ปลอบใจตัวเองนะฮะก็สำหรับวันนี้ในการเปิดน้อง กระต่ายเนาะก็น่าจะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมขอตัวไป ลองอัพลองเล่นกันก่อนเนาะแต่ว่าเท่าที่คำถามเพื่อนๆมาก็ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เก่งเลยแหละ เป็นตัวละครที่เป็นแทงเนาะแล้วก็ฮิลเพื่อนได้นะฮะแต่ว่าเงื่อนไขมันก็ต้องมีเงื่อนไขนิดนึงนะฮะแต่โดยรวมถือว่าดีเลยอะตัวนี้ถือว่าใช้งานได้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะไปลองเล่นด้วยเนาะสำหรับ คราวนี้ก็น่าจะเป็นแค่นี้ส่วนรอบหน้าเดี๋ยวผมจะมาเปิดเป็น ตู้ของโซนิกแล้วกันเนาะเป็นตู้นี้เลยฮะ นี่ฮะเดี๋ยวรอบหน้าเรามาเปิดกันที่เป็นตู้ของโซนิกนะฮะจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามในคลิปวิดีโอหน้าได้เนาะส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไปแล้วผมนะบ๊ายบาย